อยากจะทำธุรกิจ อยากจะค้าขายบนออนไลน์ แต่มีเงินทุนอยู่ก้อนหนึ่งเนี่ย ถ้าเราใช้ไปแล้วทำไปแล้ว ไม่มีลูกค้า จะทำยังไง จริงๆแล้วการทำธุรกิจในเรื่องของความผิดพลาดมันมาคู่กันอยู่แล้ว ไอ้เรื่องของความสำเร็จกับความผิดพลาดเนี่ยมันชอบมาคู่กัน มันเป็นเรื่องปกติ ยิ่งคือเอาง่ายๆ เวลาที่เราทำธุรกิจมันเป็นในเรื่องของการทดลองในทุกๆวันน่ะ นะคะ มันเป็นในเรื่องของการพัฒนาในทุกๆวัน แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้กับหลายๆคนที่กำลังตกงาน อยากทำธุรกิจ แต่เรามีเงินทุนน้อย เราไม่กล้าเสี่ยง เรากลัว แต่ยิ่งเราไม่ทำอะไรเลย เราเสี่ยงกว่าคนที่เขาลองผิดลองถูกซะอีก เพราะว่าการที่เราลงมือทำอย่างน้อย เรามีโอกาสที่จะได้ผลลัพธ์ เรามีโอกาสที่จะขายได้ เรามีโอกาสที่จะได้เงินเข้ามาเพิ่มจริงไหมคะ ดีกว่าเราอยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆก็เสี่ยงอยู่ดี ล่าสุดเนี่ยก็ได้มีโอกาสได้คุยกับ น้องท่านหนึ่งนะคะ ที่ทำงานอยู่ที่บริษัทปตท.ตกงานเหมือนกันค่ะ เห็นไหมขนาดบริษัทปตท.บริษัทใหญ่แค่ไหน ยังมีโอกาส ตกงาน แล้วพอดีน้องเขามีเงินทุนอยู่ก้อนนึง ก็มาปรึกษาเราว่าเฮ้ยถ้าเราจะทำธุรกิจ แต่กลัวมากก็คือมันมีทุนอยู่แค่นี้ ใช้หมดแล้วมันหมดเลย เออ มัน มันจะเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาไหม อยากจะได้คำแนะนำดีๆ คุณหนิงเลยมี ห้า checklist test ตลาดก่อนที่จะทำธุรกิจ ก่อนที่เราจะจ่ายเงินไปเนี่ย เรามา test ตลาดก่อน อันนี้คือวิธีการ save เงินได้ดีมากๆ checklist ข้อที่หนึ่งคือเช็คดูตลาดก่อน ดูก่อนว่าตลาดมีความต้องการอะไร อะไรคือสิ่งที่ตลาดเขาขาด แล้วเช็คตลาดได้แล้วก็อย่าลืมเช็คตัวเองด้วย ดูก่อนว่าเราถนัดอะไร ชอบอะไร เรารู้สึกอินกับอะไร เพราะว่าถ้าเราชอบแล้วตลาดต้องการ มันจะเป็นสิ่งที่ work มากๆ เพราะเราจะอยู่กับสิ่งนั้นได้นานไง และ checklist ข้อที่สองที่คุณหญิงแนะนำน้องเข้าไปนั่นก็คือการขาย concept ไม่ต้องมี product หรือไม่ต้องมีสินค้า แต่เราขาย concept ไปก่อน หาตลาดก่อน อ่า หาตลาดก่อนว่าเนี่ยถ้าเราผลิตอันนี้ออกมา เขาสนใจที่จะรับมาขายไหม เขาอยากได้สินค้าของเราไหม ขายเป็นไอเดีย ขายเป็น content เพื่อลอง test ตลาดก่อนก็ได้ ยังไม่จำเป็นต้องมีสินค้า checklist ข้อที่สามก็คือการขายล่วงหน้ายังไม่ต้องมีสินค้า ข้อนี้เป็นสิ่งที่ครูหนิงทำเป็นประจำกับตัวเอง แล้วก็ได้ให้ไอเดียกับทุกคนที่มาปรึกษารวมทั้งลูกศิษย์ด้วย ล่าสุดนี้ก็คือพี่กุ้ง พี่กุ้งเขากำลังจะทำแปลงผักออร์แกนิก เขาก็จะปลูกพืชผักผสม แปลงผักมีอยู่ประมาณหกแปลง แล้วคุณหนิงเลยให้ไอเดียเขาลองไปว่า เฮ้ย ก็ลองไปขายล่วงหน้าสิ ยังไม่จำเป็นต้องมีผัก แต่ว่าเราไปขายก่อน ปรากฏว่า แปลงผักแต่ละแปลงนั้นสามารถปลูก พืชผสมได้หลายๆชนิดนะคะแล้วลูกค้าสามารถสั่งจองแปลงผักได้เมื่อผัก แบบพอผักมันเกิดผลผลิตขึ้นมาเราก็ค่อยเอาผักนั้นนะคะ ใส่กล่องแล้วก็แพ็คส่งไปให้กับลูกค้าที่บ้านแต่ลูกค้าสามารถสั่งจองเลยตั้งแต่ตอนนี้ตั้งแต่ยังที่ยังไม่ได้ปลูกนะคะตั้งแต่ยังไม่ได้ปลูกแต่ว่าลูกค้าสามารถสั่งจองได้แปลงละเก้าร้อยเก้าสิบบาทเราจะดูแลให้อ่าเราจะไลฟ์ให้ดูว่าเราปลูกยังไงดูแลยังไงรดผักยังไงแปลงนี้เป็นแปลงผักของคุณคือคุณซื้อเหมาเลยเราดูแลให้รายเดือนพอผักมันออกมาเนี่ยเราส่งตรงให้ถึงที่บ้านเลยหลายคนมัวแต่กังวลว่ามีเงินทุนอยู่แค่นี้เออไม่กล้าทำอะไรเลยกลัวผิดพลาดนี่ไง ก็เปิดจองขายล่วงหน้าแบบพี่กุ้งก็ได้ยังไม่ต้องมีสินค้าลองเทสตลาดดูก่อนนี่คือสิ่งที่จะทำให้คุณปลอดภัยที่สุดแล้ว checklist ข้อที่สี่เป็นในเรื่องของ prototype นะคะนั่นก็คือการทำแบบจำลองยกตัวอย่างง่ายๆอย่างบ้านจัดสรรคงไม่มีใครไปทำบ้านร้อยหลัง <laughs> ไว้เลยทั้งๆที่ยังไม่ได้มีลูกค้าแต่เขาก็จะออกแบบเป็นตึกตัวอย่างใช่ไหมคะทำเป็นเป็นรูปตึกสามมิติอ่านะคะทำเป็นแบบจำลองเล็กๆขึ้นมานั่นเขาเรียกว่าเป็นการทำตัวอย่างขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้ลูกค้าเขาได้มาดู ดูก่อนสัมผัสก่อนว่าเออถ้าบ้านมันเป็นแบบนี้ตึกเป็นแบบนี้ชอบไหมถ้าชอบก็จองลูกค้าจองเสร็จเขาถึงจะไปสร้างนี่แหละนะคะแบบที่สี่ก็คือเรายังไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะ ทำเป็นเพียงแค่แบบจำลองขึ้นมาพอมีลูกค้าเราค่อยไปผลิตและ checklist ข้อสุดท้ายก็คือข้อที่ห้าทำน้อยๆเอาไปขายทดลองก่อนคือไม่ต้องทำเยอะยกตัวอย่างง่ายๆสมมติว่าเราอยากจะทำน้ำพริกขายเราก็ทำทำสักสามสิบกล่องลองขายดูถ้าเราขายหมดอ่ะเราก็รู้แล้วไงว่าลูกค้าเขาชอบรสนี้หรือไม่ชอบรสนี้เพราะสุดท้ายแล้วอาจารย์ที่ดีที่สุดสำหรับเราก็คือลูกค้าของเรานั่นแหละเขาจะบอกเราเองเขาจะสอนเราเองเราก็จะได้พัฒนาไปกับลูกค้าอย่างของคุณหนิงก็เช่นกันเราก็ทำตัวอย่างสินค้าของเราขึ้นมาประมาณสักสิบสองขวดแล้วเราก็เอาไปให้ทางแมคโครนะคะแมคโครโลตัสดูว่าสนใจผลิตภัณฑ์ของเราไหมอยากนำเข้าไหมอ่าถ้าเกิดว่าลูกค้าเขาสนใจใช่ไหมคะดูแบบตัวอย่างเรียบร้อยแล้วเขาสนใจอ่ะ เขาก็สั่งเรามาเราก็ค่อยไปผลิตอีกทีนึงลองเอาไปทำดูค่ะเพราะว่าตัวคุณหนิงเองแล้วก็ลูกศิษย์ของคุณหนิงก็เอาห้าวิธีนี้แหละเริ่มต้นก่อนที่เราจะ จ่ายเงินลงทุนทำธุรกิจเราต้องมีความรู้ก่อนและก็หาตลาดก่อนก่อนที่จะผลิตสินค้านี่คือคนที่เขาประสบความสำเร็จในด้านการทำธุรกิจ ทำกันแทบทุกคนค่ะ